วันนี้ชมรม
ชมรมสื่อมุสลิมภาคเหนือตลอดออนทัวร์สู่
ภาคเหนือ ก็ตลอดชมเมือง
เมืองแม่เสรียงครับผม
แม่ฮ่องสอนแม่เสรียงนะครับ
วันนี้ก็พาพี่น้องมาพบกับบรรยากาศของอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
นี่ เมืองใหม่ เส้นทางหนึ่งของ
ซึ่งเราได้เดินทางมา
อำเภอแม่เสรียงที่ค่อนข้างจะสวย
สู่ถนนเส้นทาง แห่งความงดงามซึ่งประกอบด้วยร้านค้าอย่างมากมายทั้งสองฝั่งข้างทางครับผม
ร้านค้าที่นี่ส่วนมากก็จะเป็นร้านอาหาร บริการลูกค้าครับ
วันนี้เราก็ไปชมบรรยากาศรอบๆข้างและบรรยากาศในเมืองอำเภอแม่ฮ่องสอนนะครับ
ที่นี่มีบรรยากาศที่พักอาศัยค่อนข้างจะงดงามครับผมและเป็นรูปแบบสมัยใหม่ผสมกับรูปแบบเก่าๆนี่คือเสน่ห์ของอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค้ารูปแบบเก่าๆแต่ยังคงเอกลักษณ์ความงดงามครับผม เป็นร้านของพี่น้อง อืม บรรยากาศดูสบาย สบาย แม้แต่มุมหน้าบ้านก็ยังมีสิ่งที่สวยงามครับ
ศรีวนา
สำหรับวันนี้เราพักที่นี่ครับผมที่บ้านเฮือนคำอยู่ติดกับลำน้ำขุนยวมครับผมบรรยากาศรอบบ้านก็ค่อนข้างจะสะดวกสบาย ติดกับถนนใหญ่แล้วก็มีต้นไม้ดูงดงามครับผมสำหรับท่านที่มาเที่ยวที่อำเภอแม่เสรียงก็เรียนเชิญนะครับผมมีหลายสถานที่ให้พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ไปท่องเที่ยวกันครับผมในบรรยากาศที่ยังเป็นบรรยากาศแบบเก่าๆครับผมครับชาลอครับ